สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของนักษัตรคนเกิดปีขาลครับปีขาลหรือว่าปีเสือนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคมนะครับ 2563 นี้คนเกิดปีขาลนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตาครับกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับของคนเกิดปีขาลครับในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคมนี้ต้องบอกว่าคนเกิดปีขาลกับไพ่3คทานะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดปีขาลนั้นนะครับจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างในการที่จะผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาต่างๆนะครับต้องใช้ทักษะในการเจรจานะครับในการพูดคุยนะครับเพื่อที่จะให้ คนเหล่านั้นนะครับมาช่วยให้ท่านนั้นผ่านปัญหาบางปัญหาไปได้นั่นเองนะครับไพ่3ถ้วยเองก็จะพูดถึงการได้รับการช่วยเหลือการได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการงานการทำสิ่งต่างๆนะครับเรียกได้ว่าคนเกิดปีขาลนั้นมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนใครที่ติดขัดในปัญหาใดๆก็ตามในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคมนี้จะได้รับการช่วยเหลือนะครับรวมถึงได้รับการแบ่งเบาภาระปัญหาในเรื่องของการงานการทำสิ่งต่างๆนั่นเองรวมถึงใครที่รองานอยู่นะครับหรือว่ารอคอยคำตอบในเรื่องของการงานก็มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีนะครับคนเกิดปีขาลทั้งหลายครับ ไพ่ราชินีแห่งเหรียญครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงนะครับการทำงานของคนเกิดปีขาลนั้นนะครับเรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีขาลนั้นได้พักได้หายใจหลังจากที่ช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับท่านนั้นอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆในช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นได้พักเหนื่อยจากปัญหาจากเรื่องราวต่างๆหลายๆอย่างก็ดูจะลงตัวขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะถ้าใครที่มีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นสตรีเพศแล้วนะครับก็เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายของท่านนั่นเองนะครับเอาละครับนี่คือดวงชะตาการงานของคนเกิดปีขาลนะครับเอาใจช่วยคนเกิดปีขาลครับไม่ว่าการทำงานทำสิ่งต่างๆท่านจะเจอปัญหาใดก็ตามก็ขอให้นะครับมีสติแล้วก็ ต่อสู้กับปัญหาด้วยปัญญาของเรานะครับแล้วอาจารย์ปอคนเปิดดวงเชื่อว่าเราจะสามารถผ่านปัญหาต่างๆไปได้นะครับด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจแล้วก็ด้วยปัญญานะครับไม่มีอะไรที่จะยากเกินความพยายามของใจคนครับเอาล่ะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับฝ่าฟันปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆไปได้ครับในช่วง1จนถึง15พฤษภาคมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีขาลกันบ้างมาดูซิว่าการเงินคนเกิดปีขาลนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรปีขาลหรือว่าปีเสือนะครับในช่วง1จนถึง15พฤษภาคมนะครับ2563ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีขาลในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องบอกว่าไพ่5ดาบนั้นจะพูดถึงการเงินของคนเกิดปีขาลครับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาคนเกิดปีขาลเผชิญกับการที่เรียกได้ว่าเงินขาดมือนะครับรวมถึงมีปัญหาในเรื่องการเงินนะครับกับคนรอบข้างนะครับเรียกได้ว่าคนเกิดปีขาลนั้นการเงินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาในช่วง1จนถึง15พฤษภาคมนี้ต้องบอกว่า ไพ่ The Emperor นะครับหรือว่าไพ่จักรพรรดินะครับจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีขาลครับว่าการเงินนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับรวมถึงนะครับการติดต่อพบปะพูดคุยพบเจอกับผู้คนต่างๆเนี่ยคนเกิดปีขาลก็มีเกณฑ์ที่จะพบกับโอกาสดีๆนะครับในเรื่องของการเงินนะครับที่จะเข้ามาผ่านช่องทางเหล่านี้แหละอย่างที่ท่านนั้นไม่คิดไม่คาดฝันนั่นเองนะครับไพ่10ถ้วยครับไพ่ใบนี้จะเป็นบทสรุปในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีขาลนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีขาลนั้นนะครับเรียกได้ว่าคนในครอบครัวก็ดีคนในรอบข้างของคนเกิดปีขาลก็ดีนะครับ คนเหล่านี้ผู้คนเหล่านี้เขาจะนำพาเอาโอกาสดีๆบางอย่างนะครับ มาให้กับคนเกิดปีขาลนะครับซึ่งไอโอกาสที่ว่านี้มันจะมีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะครับคนเกิดปีขาลครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้คนเกิดปีขาลนะครับเตรียมตัวเองให้พร้อมนะครับสำหรับในเรื่องของการต้อนรับโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในดวงชะตาการเงินของท่านนะครับสู้ๆนะครับคนเกิดปีขาลเอาใจช่วยครับขอให้ในช่วง1จนถึง15พฤษภาคมนี้น่าจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสทางการเงินที่จะพลิกฟื้นดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีขาลก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับคนเกิดปีขาลจะต้องมีกำลังใจในการที่จะทำสิ่งต่างๆนะครับแล้วก็พยายามมองหาโอกาสรอบๆตัวท่านนะครับสู้ๆครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีขาลกันบ้างมาดูซิว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดปีขาลนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีขาลนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคมนะครับ 2563 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีขาลครับไพ่ Judgment ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีขาลครับหลายๆคู่มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างลึกซึ้งในช่วงเวลาที่ผ่านมาหากคุณและคนรักนั้นมีปัญหาความไม่เข้าใจกันไพ่ใบนี้ก็จะพูดถึงการปรับความเข้าใจพูดถึงการคืนดีกันนั่นเองหากคุณและคนรักนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นความสัมพันธ์นั้นดีอยู่แล้วไพ่ใบนี้จะพูดถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นครับไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune ไพ่ใบนี้จะพูดถึงใครที่คบหาดูใจกันอยู่ก็จะต้องบอกว่านะครับเรียกได้ว่าไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่ได้ลงเอยกันหรือว่าได้คบหาหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ยกระดับความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งก็ว่าได้นะครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วไพ่ใบนี้ก็จะพูดถึงการที่ความสัมพันธ์ของคุณและคนรักนั้นมีความสุขดีแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ไพ่ The Emperor ครับไพ่ The Emperor ก็จะพูดถึงในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคมนี้ต้องบอกว่า คนเกิดปีขาลครับคนรักของคุณนั้นจะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของคุณในเรื่องต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วก็บางเรื่องแล้วตัดสินใจ มีคนมาช่วยในการช่วยคิดช่วยทำช่วยแบบ ให้ความคิดเห็นบางทีการตัดสินใจของคนเกิดปีขาลหลายๆท่านน่าจะรอบคอบและก็น่าจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาในขณะที่อีกหลายๆคู่ก็จะต้องดูนะครับว่าในเรื่องที่มีคนมาช่วยเราตัดสินใจเนี่ยเรื่องนั้นเนี่ยเราสุดท้ายแล้วเราก็เป็นคนที่จะต้องรับผลเนาะหรือว่าเราก็จะต้องเป็นคนที่จะต้องเผชิญหน้ากับเรื่องเหล่านั้นก็จะต้องเอาความคิดของตัวท่านนั่นแหละนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับเอาละครับนี่คือดวงชะตาความรักของคนเกิดปีขาลนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคม 2563 นี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคนเกิดปีขาลในเรื่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องความรักนะครับจริงๆดูแล้วดวงชะตาของคนเกิดปีขาลในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคมนี้นั้นก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสสักเท่าไหร่นะครับบางเรื่องเนี่ยไปในทางที่ดีด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้คนเกิดปีขาลหลายๆท่านนะครับมีกำลังใจมีพลังใจที่เข้มแข็งนะครับแล้วท่านจะฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะครับสู้ๆนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอลาไปก่อนนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรวันนี้สวัสดีครับ